สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องขา ตื่นแล้วค่ะพี่น้องขา ตื่น ตื่น ข่าวล่าแต่ก็มาทีหลังเขาค่ะพี่น้องขา ติดตามข่าวตั้งแต่เมื่อคืนนอนไม่หลับ พอมาหลับเอาก็คือมาตอนใกล้สาง มันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วที่กกอก สี่กอ อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขา มาดามหน่อยเพิ่งตื่น แล้วก็เพิ่งมาได้รับข่าวทีหลังก็เลยได้ออกมาเล่าสู่ฟัง เดี๋ยวจะมีการทำการไลฟ์สดอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าละค่ะพี่น้องขา แต่ตอนนี้ก็คือบอกกล่าวเล่าให้ฟังก่อน มาดามหน่อยนอนไม่หลับเมื่อคืน พอมาหลับเอาตอนเช้าเนี่ยแหละค่ะพี่น้องขา ก็เลยเพิ่งได้รับข้อมูล เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่กอก็อย่างที่บอก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนำหมายศาลและบุกจับอยู่ที่สี่กอ อยู่ที่กกอกอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะ แต่สุดท้ายก็คือเท่าที่เราได้ดูข่าว อันนี้คือคร่าวๆก่อนค่ะพี่น้องขา มาดามหน่อยเพิ่งได้ดูข่าวบอกว่าไปเจ้าหน้าที่ลงเยอะแยะมากมายที่บ้านนายชัยพล ขณะเดียวกันก็คือ พอมีการไปทำการประมาณ 1 ชั่วโมงอย่างที่ว่า ชัยพลสรุปว่าชัยพลไม่อยู่บ้านค่ะพี่น้องขา ก็ตามข่าวมาต่อก็คือไปเดินทางไปมอบตัวที่ สตช. อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็ไปเจอที่นั่น แล้วก็ทนายตั้มก็ไปที่นั่นอย่างที่ว่า นั่นเมื่อวานมีการทำคลิปบอกว่ามีการออกหมายจับ มาดามหน่อยก็มีการทำการไลฟ์สด แล้วก็มีการพูดถึงขณะเดียวกันก็คือคิดว่าคงไม่อยู่บ้าน สรุปว่าไม่อยู่บ้านจริงๆนั่นแหละค่ะพี่น้องเนาะ ตามที่เป็นข่าวออกมา ตามที่เราติดตามเช้านี้ค่ะพี่น้องคะ สรุปว่าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เมื่อเช้า เช้ามืดก็คือตี 5 กว่า 6 โมงเช้า แล้วก็อยู่นั้นประมาณ 1 ชั่วโมงก็ไม่เจอ สรุปว่าเขาไปมอบตัวที่ สตช. ก็คือส่วนกลางเลยอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องขา ขณะเดียวกันก็คือตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากมาย เพียงแต่ว่าเราก็ไปเห็นข่าวที่ช่องใหญ่ซูมกล้องเข้าไป มีเจ้าหน้าที่ที่ยืนที่จะพยายามควบคุมตัว แต่เขาก็ขัดขืน ถือว่าขัดขืนแล้วค่ะพี่น้องขา เพราะว่ากับการที่ฟื้อฟัดยื้อยัดอะไรยังไงที่เห็นตามข่าวเนาะพี่น้องเนาะ นั่นคือเป็นสิ่งที่บอกว่าไปมอบตัว แต่ความเป็นจริงก็คือยังดุดันดุเดือดอยู่เหมือนกัน ในตัวชัยพลเองกับพี่น้องขา ก็คือชัยพลกับสมพรก็ไปที่ ก็ถือว่าบอกว่าไปมอบตัวเอง แต่การกระทำมันไม่เหมือนกับว่าเป็นการมอบตัวหรอกค่ะพี่น้องขา มันก็ยังเป็นการขัดขืนอยู่ นั่นคือสิ่งที่เราเห็นออกมาตามข่าว มาดามหน่อยก็เห็นตรงนั้น ขณะเดียวกันก็คือเห็นบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการแถลง จะมีการแถลง แต่ขณะที่มาดามหน่อยทำคลิปนี่ยังไม่ได้เห็นว่าแถลงอะไรบ้าง แล้วก็จะมีการนำตัว เพราะว่าที่ตรงที่เขาไปนั่นน่ะคือ สตช. นั่นน่ะก็คือเขาไม่ใช่สถานที่ที่รับมอบตัว อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ จะต้องมีการส่งไปมอบตัวที่ไหน จังหวัดใกล้เคียงสักแห่ง หรือจะส่งไปที่ สภ.กกตูมที่เกิดเหตุ หรือมุกดาหารที่เกิดเหตุเราก็ไม่รู้ว่าขณะนี้ก็บอกว่ากำลังเดินทางอยู่ แต่เราก็ยังไม่มีใครบอกได้ว่าตกลงจะไปมอบตัวที่ไหนอะไรยังไงเนาะพี่น้องเนาะ เราก็รอดูอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ขณะเดียวกันก็คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าทางบิ๊กปั๊ดเองจะมีการแถลงข่าว มาดามหน่อยก็ยังไม่ได้เห็นว่าตอนนี้ที่ทำคลิปอยู่นี่ยังไม่ได้เห็นข่าวว่าแถลงเรื่องอะไรค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการไลฟ์สดกันแล้วก็มาพูดคุยกัน แต่คราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ขณะเดียวกันตามที่มาดามหน่อยทำการไลฟ์สดเมื่อคืนที่บอกว่ามีอนุมัติออกหมายจับแล้วล่าสุดเมื่อวาน แล้วก็มีการพูดเกริ่นๆไปบอกว่า กลัวอย่างเดียวคือเขาไม่อยู่บ้าน ชัยพลจะไม่อยู่บ้าน มันก็เป็นจริงอย่างที่ว่าหนีออกไปตอนไหน อย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องคะ มีข้อสังเกตอยู่ว่าทางยูทูบเบอร์หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือใครๆเนี่ยเฝ้ามองอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง แต่ทำไมคลาดสายตา สามารถที่ไม่ได้เห็นว่าตอนที่เขาออกไปอะไรไง สรุปว่าน่าจะเป็นช่องยูทูบเบอร์พลีกายถวายหัวพาเข้า สตช. อย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นกัน มันคลาดสายตาได้อย่างไร คนที่เฝ้ารอตลอด 24 ชั่วโมง ตั้งกล้องอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้เห็นว่าเขาออกไปตอนไหน เขาไปอะไรยังไงประมาณไหน แล้วอยู่ๆก็ไปโผล่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย อย่างนั้นเราก็มีข้อสังเกต มีอิทธิฤทธิ์ของปู่อะไรนะ ปู่ปาริจิต แล้วก็แม่โสระพี อิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชจริงๆ สามารถเหาะเหินเดินอากาศไปได้ เพราะว่าไม่มีใครเห็นเลยออกจากบ้านตอนไหนอะไรยังไง เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจลงตี 5 กว่าหรือ 6 โมงประมาณนั้น ก็คือเช้าตรู่ฟ้าสางอย่างที่ว่า ก็ไปรออยู่ตรงนั้น ไปทำการอยู่ตรงนั้นเบ็ดเสร็จประมาณ 1 ชั่วโมง ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบว่าออกไปตอนไหนอะไรยังไง สรุปว่าในบ้านนั้นไม่มีชัยพล ไม่มีสมพรอยู่ในบ้านนะคะพี่น้องคะ นี่คือเป็นสิ่งที่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรยังไง แล้วก็อยากฝากถามพวกที่พลีกายถวายหัวยูทูบเบอร์อะไรยังไงอยู่แถวนั้น แม้กระทั่งนักข่าวอะไรยังไงก็ถือว่า fail ละค่ะพี่น้องคะ ถือว่าไปอยู่ตรงนั้น fail ไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าเขาหนีไปตอนไหนก็ไม่รู้อย่างนี้ละค่ะพี่น้องคะ มีบอกว่ามียูทูบเบอร์ข้างกายพาเดินทางขับรถไปประมาณนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นชัยพล สมพร หรือทนายตั้มก็อยู่ด้วยกันอย่างที่ว่า ขณะเดียวกันก็บอกว่ามีการส่งตัวมาที่ไม่แน่ใจว่ามาที่ไหน สภ.กกตูมหรือเปล่า เราก็รอติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมง อีกไม่นานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยจะทำการไลฟ์สด เรามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง ใครมีข้อมูลอะไรยังไงก็ส่งข่าว เพราะว่ามาดามหน่อยเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งได้ข่าวมาตะกี้ ก็ดูรายละเอียดแล้วยังไม่ได้รายละเอียดเท่าไหร่ ก็ขออนุญาตเราไปพูดคุยกันที่ทำการไลฟ์สดอีกคลิปต่อไปนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะพี่น้องค่ะ เป็นการตื่นเต้น เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในไลฟ์สด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ